ลิโอเนล เมสซี่ จะขาดการแข่งขันในเกมสำคัญของอินเตอร์ไมอามี่หลังจากเกมต่อไปกับ แอล เอ เอฟ ซี ลิโอเนล เมสซี่ ถูกเรียกตัวติดทีมชาติ อาร์เจนตินาสำหรับการคัดเลือกเข้าแข่งขัน ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ซึ่งกำลังจะจัดขึ้นในช่วงพักทีมชาติที่กำลังจะมาถึง ทีมแชมป์โลกปัจจุบันจะเจอกับทีมชาติเอกวาดอร์ที่สนามเอลโมนูเมนทัลในบัวโนสไอเรสในวันที่ เจ็ด กันยายน และจะพบกับทีมชาติโบลิเวียที่สนามเอสตาดิโอเฮอร์นันโดไซเลตในลาปาสในวันที่ สิบสอง กันยายน ลิโอเนล เมสซี่ จะเป็นกัปตันทีมที่ประกอบด้วยนักเตะแข้งดังหลายคน เมื่อพวกเขาตั้งเป้าที่จะเริ่มทัวร์นาเมนต์การคัดเลือกนี้ด้วยการชนะ ดังนั้นเขาจะไม่สามารถร่วมแข่งขันในแมตช์ของอินเตอร์ไมอามี่ที่จะเจอกับแคนซัสซิตี้ที่อยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของคอนเฟอเรนซ์ตะวันตกของ เอ็ม แอล เอส แต่ว่าเจ้าของบัลลงดอร์เจ็ดสมัย ยังจะสามารถเล่นแมตช์ในลีกเมื่อพบกับ แอล เอ เอฟ ซี ในวันอาทิตย์ที่ สาม กันยายน และเขาจะคาดว่าจะกลับมาเข้าร่วมทีมสโมสรของเขาสำหรับการแข่งขัน เอ็ม แอล เอส ต่อสู้กับ แอตแลนตายูไนเต็ด ในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน อินเตอร์ไมอามี่ไม่สามารถชนะได้เป็นครั้งแรก ตั้งแต่มีเขาเข้าร่วม เมื่อพวกเขาเสมอ ศูนย์ต่อศูนย์ กับ แนชวิลล์ เอส ซี ในลีกในสัปดาห์ที่ผ่านมา